สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อๆกับสาวบ้านดุงจ้า สาวบ้านดุงสิพาไปเลาะป่า หาของป่าจ้า พาไปเบิ่งบลูเบอร์รี่กับเห็ดจ้าว่ามันสิขึ้นไปจ้า ถ้ามาเบิ่งเด้อจ้า จ้าอ่อนซ้อนได้อจ้า เริ่มสุกแล้วจ้า มาเก็บของป่ากับสาวบ้านดุงจ้า โอ้ยงามคักจ้าโอ้ยดกคักจ้า มาเบิ่งเด้อจ้า มื้อนี้ สาวบ้านดุงเพิ่งเลิกงานจ้ะพามาเลาะป่าจ้ะนี่จ้ะ ต้นหนึ่ง โอ้ยเต็มกักซากอยู่จ้ะ นี่จ้ะ จ้ากำลังย่างเข้าป่าบลูแบร์จ้ะ โอ้ยอ่อนซ้อนคักจ้ะอ่อนซ้อนคักพ่อแม่พี่น้องบลูเบอร์รี่จ้าบลูเบอร์รี่อาหารป่าผลไม้ป่าสวีเดนออกแล้วจ้า เริ่มสิเก็บได้แล้วจ้า เอ๊ะเห็นใบจังซี่อะดกอยู่เด้อจ้า มันซ้อนมันซ้อนแม่จ้า คุณจ้า เต็มอยู่จ้า ติดบ้านคนจ้ะ จ้ะ โอ้ยอ่อนซ้อนคักพ่อแม่พี่น้อง แฮ่งไงพี่น้องคนไทยบ่ได้มาเก็บนี่สาวบ้านดุงก็ สิเก็บคนเดียวละจ้า มาซอยสาวบ้านดุงเก็บแน่จ้านี่จ้าบลูบลูเบอร์รี่ป่าจ้าจากสวีเดนเด้อจ้า ข้างทางเด้อจ้า สาวสาวบ้านดุงย่างเข้ามาแล้วจ้า โอ้ยตื่นเต้นหลายจ้า ย่าง เบิ่งเห็ดนำจ้า นี่จ้า ดกอยู่จ้า ตื่นเต้นก็สาวบ้านดุงบ่จ้าอาจจะเวียนหัวเนี่ยจ้ะ มาหาของป่าจ้ะ จ้ะ ฝรั่งเพิ่นบ่เก็บมีแต่สาวบ้านดุงนี่แหละจ้ะสิเก็บ จ้ะ โอ้ยตื่นเต้นจ้ะอาจสิบ่เห็นหน้าสาวบ้านดุงปานใดเด้อจ้ะนี่จ้ะ ดกอยู่จ้ะ จ้ะเปิดพีเบิ่งจ้ะ จ้ะมีแต่แบทั้งนั้นเลยจ้ะ น่ะกากซากอยู่โอ้ย ตื่นเต้นหลายจ้ะ ปีแรกจ้ะมาอยู่ หม่องใหม่ คุณจ้ะ กำลังสุกสุกเก็บได้ละจ้ะเอาไปบ่มน้ำก็ได้ จ้ะ โอ้ยตื่นเต้นเต็มอยู่จ้ะ จ้ะ มีแต่แบทั้งนั้นเลยจ้ะนี่จ้ะ ต้นนี้น้อยค่อยเก็บไปจ้ะ ดก ดกคักจ้ะ อู้น มีแต่แบเด้อจ้ะ มาเก็บกับสาวบ้านดุงเด้อจ้า